สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในท่ายืนนะครับ ขอให้ทุกท่านลุกขึ้นยืนหลังเก้าอี้นะครับ ในห้องประชุมนะครับ เก้าอี้จะมีล้อเลื่อน ควรระวังเก้าอี้เลื่อนด้วยนะครับ เริ่มท่าแรก ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เท้าซ้ายอยู่ด้านหลัง ย่อเข่าขวาเล็กน้อย ขาด้านหลังเหยียดตรงครับ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ ย่อเข่าด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปยืดต้นขาด้านหน้าครับ พับเท้าขวาขึ้น ดึงส้นเท้าชิดก้น ค้างไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไป ยืนเท้านำเท้าตามครับ กระดกไปเท้าขวาขึ้น ก้มตัวลงเล็กน้อย ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างครับ ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า กระดกไปเท้าซ้ายขึ้น ก้มตัวลงเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปยืดลำตัว ชูมือซ้ายขึ้นครับ สุดแขน แขนซ้ายชิดใบหู ค่อยๆเอียงลำตัวไปทางด้านขวา ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ ยกแขนชิดใบหู เอียงทางด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปมือจับเท้าเอวครับ บิดลำตัว เลื่อนมือสลับข้าง ปิดหน้ามองด้านหลัง ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปยืดหัวไหล่และสะบักครับมือประสานกันด้านหน้า ดันมือออกแขนขนานพื้นครับโค้งหลังเล็กน้อย ตึงที่หลังค้างไว้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปยืดกล้ามเนื้อไหล่และหน้าอกนะครับมือประสานกันด้านหลัง ดันแขนลงให้ตรงครับแล้วค่อยๆยกขึ้นช้าๆค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปยืดศีรษะครับต้นคอครับเอียงลงด้านซ้าย ใช้มือซ้ายช่วยออกแรง ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก้มศีรษะลงครับ ใช้มือออกแรงกดเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีครับ